พาคุณผู้ชมไปดูที่ไต้หวันนะครับ ซึ่งออกมาแสดงความไม่พอใจหลังจากที่อินโดนีเซียส่งผู้ต้องสงสัยชาวจีน และชาวไต้หวันมากกว่า 140 คน กลับไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ ในข้อหาต้มตุ๋นหลอกลวงนักธุรกิจและนักการเมือง มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐครับ กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันแถลงเมื่อวานนะครับ แสดงความกังวลและความเสียใจอย่างมากที่มีผู้ต้องสงสัยชาวไต้หวัน 18 คน ถูกส่งตัวจากอินโดนีเซียไปยังจีน และเรียกร้องให้อินโดนีเซียปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยชาวไต้หวันอีก 4 คน กลับไต้หวัน พร้อมกันนี้สภากิจการแผ่นดินใหญ่ของไต้หวัน ยื่นประท้วงไปยังจีน และเรียกร้องให้จีนส่งมอบผู้ต้องสงสัยชาวไต้หวันโดยเร็วเท่าที่เป็นไปได้ ก่อนหน้านี้ทางการอินโดนีเซียแจ้งว่าเจ้าหน้าที่นำตัวชาวจีน 121 คน และชาวไต้หวัน 22 คนออกจากประเทศไปยังจีน โดยเชื่อว่าบุคคลกลุ่มนี้อยู่ในเครือข่ายแก๊งอาชญากรข้ามชาติ ที่เข้ามาในอินโดนีเซียโดยใช้วีซ่าท่องเที่ยว และถูกจับได้ในกรุงจาการ์ตา เมืองสุราบายา และบาหลี แต่ว่าไต้หวันยืนยันว่ามีชาวไต้หวัน 18 คน ถูกส่งตัวไปจีนและอีก 4 คนยังอยู่ในไต้หวัน ผู้ต้องสงสัยทั้ง 143 คนเข้ามาตั้งฐานในอินโดนีเซียเมื่อปลายปีที่แล้ว และปลอมตัวเป็นตำรวจจีน และหลอกลวงเงินจากนักธุรกิจและนักการเมืองจีนมากถึง 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไต้หวันกำลังเผชิญปัญหามากขึ้นกรณีพลเมืองถูกจับในต่างแดน เนื่องจากไต้หวันไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศเหล่านั้น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกัมพูชาที่ตกอยู่ใต้แรงกดดันจากจีน เพิ่งส่งตัวผู้ต้องสงสัยคดีฉ้อโกงชาวไต้หวันไปจีน ที่ยังอ้างว่าไต้หวันเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของจีน